สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมในคลิปนี้นะฮะเราจะพามาชมรถมินิ MPV หรือว่ารถครอบครัวขนาดเล็กนะฮะซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะเพราะว่ามันคล่องตัวมันโดยสารได้เยอะนะฮะฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาให้แบบว่าครบนะฮะครบเครื่องในการใช้งานนะครับผมวันนี้นะฮะเราได้เอาเจ้า 3 รุ่นนะฮะ3เสือนะจริงๆแล้วมันต้องเยอะกว่านี้นะแต่ว่าตอนนี้สินค้าเรามีจำกัดนะฮะก็คือมี Suzuki Ertiga มี Honda Mobilio นะฮะแล้วก็ Toyota Sienta นะครับผมไอ้ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยมันมีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับติดตามรับชมกันในคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนนะครับคันแรกเนี่ยเอาแบรนด์ที่คนนิยมกันก่อนเลยกันนะฮะนั่นก็คือเจ้า Honda Mobilio นะฮะคันนี้เป็น 1.5V นะฮะในโมเดลนี้จะมีรุ่นย่อยอยู่ด้วยกัน 2 หรือ 3 รุ่นย่อยนะจำไม่ได้นะฮะก็คือจะมีรุ่นท็อปสุดคือรุ่น RS นะครับผมคือจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ได้ไฟตัดหมอกได้ multifunction นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Mobilio เนี่ยการตกแต่งภายในเนี่ยเหมือนกับเอาหลายๆรุ่นมายำรวมกันนะครับผมอย่างตัว V อย่างเงี้ยพวงมาลัยก็จะเป็นของ Brio นะฮะตัวเบาะก็จะเป็นของ Brio นะครับผมวิทยุอะไรต่างๆก็เหมือน Brio เลยนะฮะไม่ได้แตกต่างกันเยอะแต่แค่ขยายร่างให้มันเป็นรถ7ที่นั่งเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นรุ่น RS นะฮะในโมเดลปี 14 นะพวงมาลัยจะได้เป็นของ Honda Jazz นะฮะคุณลองไปสังเกตดูนะอันนี้คือผมบอกนะเป็น trick เล็กๆนะฮะเวลาคุณไปดูรถเนี่ยถ้าพวงมาลัยมันเป็นแบบ Honda Jazz GE นะฮะอันนั้นคือตัวท็อปนะครับแต่ถ้าเป็น Mobilio อันนี้คือตัว V นะครับผมอ่ะคันนี้ปีโมเดล 2014 เลขไมล์อยู่ที่ 156,000 กิโลนะครับผมราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับเป็นรถสีขาวรุ่น V นะฮะภายนอกนะครับผมก็จะเป็นรถมินิแวนทั่วไปนะด้านหน้าก็จะเป็นไฟ multi-reflector กระจังโครเมียมไฟตัดหมอกไม่มีนะเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ท็อปนะฮะก็จะไม่ได้ออปชั่นแบบไฟโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกนะจะไม่ได้นะครับด้านข้างก็ยังเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับผมด้านข้างที่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะที่กระจกมองข้างก็ยังมีไฟเลี้ยวในตัวมาด้วยนะฮะเป็นไฟแบบ LED มือจับเป็นโครเมียมนะครับผมการดีไซน์ของตัวรถ Mobilio เนี่ยก็จะดูในแนวสปอร์ตหน่อยนะฮะจะแบบว่าเหมาะกับวัยรุ่นหน่อยนะวัยรุ่นที่เพิ่งมีครอบครัวนะมีลูกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะดูแบบดูทันสมัยดูสปอร์ตหน่อยเข้ากับวัยรุ่นดีนะครับด้านท้ายก็จะเป็นไฟโคมหลอดไส้ธรรมดาแล้วก็มี parking sensor มาให้นะฮะซ้ายขวา ปลายท่อเป็นปลายท่อสแตนเลสนะฮะ การตกแต่งด้านนอกเนี่ยก็จะล้นๆเลยจะไม่มีพวกชุดสเกิร์ตพวกชุดสปอยเลอร์อะไรต่างๆก็จะไม่มีมานะฮะ มันไม่เหมือนรุ่น RS ที่เขาแต่งมาให้จากโรงงานเลยเนาะ ด้านท้ายเป็นประตูเปิดแบบ manual นะกลอนยังเป็นกลอนแบบเขี้ยวล็อกอยู่ยังไม่ใช่กลอนไฟฟ้านะฮะยังเป็นกลอนแบบธรรมดานะครับ เป็นกลอนแบบปกติก็จะดูแลรักษาง่ายที่ไม่ใช่กลอนไฟฟ้าเนาะ ด้านท้ายก็สามารถจุของได้เยอะ ขนสัมภาระได้เยอะ ถ้าคุณต้องการพื้นที่ในการนั่งโดยสาร พื้นที่ขนของก็จะน้อยลงนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการพื้นที่การขนของพื้นที่การนั่งโดยสารเบาะแถว 3 ก็จะหายไปนะครับผม การพับเบาะง่ายๆนะครับสไตล์ Honda ก็คือ ดึงแค่นี้มันก็พับลงไปแล้วนะฮะง่ายๆไม่ยากนะครับผมเนี่ย นะฮะเพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่การขนสัมภาระได้นะครับผมตรงนี้นะนี่ของ Mobilio นะฮะด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวโครงสร้างนะทั้ง 3 คันนะผมบอกเลยนะทั้ง 3 คันสภาพสวยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสภาพเดิมๆนะฮะแล้วก็ภายในของเจ้า Mobilio เนี่ยด้านในก็จะเป็นโทนสีครีมนะฮะเบาะจะเป็นสีเบจนะการตกแต่งภายในก็จะเหมือน Brio นั่นแหละ Brio Amaze นะฮะคล้ายๆกันนะครับผมตัวเบาะก็จะโอบกระชับดีเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรรหัส L15A นะครับแรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้าก็คือเครื่องยนต์เดียวกับ Honda Jazz และ Honda City นะครับไม่ได้ต่างกันเยอะฟังก์ชันการใช้งานก็จะเป็นแบบพื้นฐาน manual เลยเครื่องเล่นUSB นะเป็นเครื่องเล่น USB ไม่สามารถใส่แผ่นได้นะครับแอร์ก็จะเป็นระบบ manual นะฮะบิดปรับแบบ manual ทั่วไปอนาล็อกเลยนะฮะพวงมาลัย multifunction ก็จะไม่มีนะครับผมก็จะประมาณนี้ระบบขับเคลื่อนของ Mobilio เป็น CVT นะครับระบบขับเคลื่อนเป็น CVT นะ ก็จะดูแบบประหยัดน้ำมันหน่อยนะเวลาขับเดินทางไกลๆรอบคงที่อะไรเงี้ยมันจะประหยัดน้ำมันนะฮะเป็นอัตราทดแบบแปรผันนะฮะไม่มีตำแหน่งเกียร์ไม่มีอะไรแบบนั้นนะไม่เหมือน ATF นะฮะ ATF ที่เป็นเกียร์5 speed 4 speed อะไรพวกนั้นนะจะเป็นฟันเฟืองขบกันนะเวลาเราขับเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบปื๊ดเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเป็น CVT มันจะแบบขับเรื่อยๆขับเรื่อยเปื่อยนะมันจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับสำหรับ Mobilio ก็จะประมาณนี้นะฮะราคา 400,000 บาทปี 2014 นะครับผมเดี๋ยวต่อไปมาดูคู่แข่งเขานะคู่แข่งเขาก็คือแบรนด์โตโยต้านะฮะ ในส่วนของ Toyota เนี่ยถ้าเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กเนี่ยแน่นอนว่าต้องนึกถึง Sienta แน่นอนนะฮะ Toyota เนี่ยทำรถครอบครัวมาหลายรุ่นนะหลายรุ่นมากนะครับถ้าเป็นรุ่นเล็กๆเนี่ยก็จะเป็น Toyota Avanza นะฮะซึ่งที่ไม่ค่อยนิยมนะเพราะว่ารถมันโคลงเคงมากๆเลยนะฮะแล้วก็ Toyota Sienta ที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันนี้นะครับในกลุ่มที่คนขับ Sienta เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะขับออกตามท้องถนนเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะช่วงแรกๆเนี่ยจะมีคนบ่นว่าดีไซน์มันดูทันสมัยมันดูล้ำอนาคตเกินไปหรือเปล่านะฮะแต่ปัจจุบันนี้คนเริ่มใช้กันเยอะแล้วนะครับเพราะว่าข้อดีของ Toyota Sienta เนี่ยคือประตูสไลด์2ข้างที่เป็นแบบไฟฟ้านะฮะถ้าเป็นตัวท็อปนะแต่ถ้าเป็นรุ่น G ไฟฟ้าข้างซ้ายข้างเดียวนะฮะอีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบ manual นะครับคันนี้ปีโมเดล 2018 นะฮะเป็นรุ่นรหัส G นะเครื่อง 1.5 นะครับแรงม้าอยู่ที่ 107 แรงม้านะครับแรงม้าจะน้อยกว่า Mobilio นะฮะในกลุ่มนี้เนี่ยทั้ง 3 คันนะ Honda เครื่องยนต์แรงสุดนะรองลงมาก็คือ Toyota นะครับแล้วก็น้อยสุดก็คือ Ertiga นะครับคันนี้ปี 2018 มาพร้อมเครื่อง 1.5 นะครับรหัสรุ่น G นะเลขไมล์อยู่ที่ 30,000 กิโลราคาอยู่ที่ 540,000 บาทนะครับผมระบบขับเคลื่อนของเขาเป็น CVT เช่นเดียวกับ Mobilio นะฮะเน้นขับเรื่อยเปื่อยขับเรื่อยๆไม่เน้นแรงนะฮะไม่เน้นแรงนะ CVT นะครับเมื่อวานเอาไปลองมาแล้วนะไป8 ริ้วนะฮะขับก็เรื่อยเปื่อยจริงๆแหละนะอัตราการทดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแนว CVT อ่ะถ้าคุณเคยขับ CVT ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฟ daytime running light นะฮะด้านล่างนะมันไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะมันเป็นไฟ daytime running light ด้านบนก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์หลอดไฟจะเป็นแสงสีเหลืองถ้าเป็นรุ่นรหัส V นะฮะจะเป็นไฟ LED นะครับที่กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวนะฮะล้อแม็กขนาด15 นิ้วนะครับเช่นเดียวกับ Mobilio เลยนะล้อแม็กขนาด15 นิ้วเป็นล้ออัลลอยนะถ้าเป็นรุ่น V จะเป็นล้อ16เนาะมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับระบบกุญแจยังเป็นระบบกุญแจแบบธรรมดายังไม่ใช่ smart key นะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นโคมไฟแสงสีปกตินะฮะเป็นหลอดไส้อะไม่ใช่ LED มันยังไม่มี LED guide light นะฮะนะถ้าเป็นรุ่น V มันจะมีแต่ถ้ารุ่น G จะไม่มีจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเป็นโคมใสๆเนาะรหัสรุ่น G นะครับด้านท้ายก็จะเป็นกรไฟฟ้านะถ้าเป็น Sienta เนี่ยด้านท้ายจะเป็นกรไฟฟ้านะฮะจะต่างกับ Mobilio ที่เป็นกรแบบปกตินะฮะกรไฟฟ้าการดูแลรักษาเนี่ยถ้ามันเกิดขาดนะฮะยางเนี่ยยางที่มันหุ้มอยู่อะขาดก็ต้องเปลี่ยนนะฮะการดูแลรักษาจะสูงหน่อยนะสูงหน่อยสูงกว่าปกตินะครับด้านท้ายนะครับการพับเบาะอะไรต่างๆเนี่ยจะทำได้ยุ่งยากกว่า Mobilio นิดหน่อยนะฮะก็คือคุณต้องคอยยกเบาะแถวที่2เพื่อที่จะพับเก็บเรียบไปนะครับถ้าคุณไม่ยกเนี่ย มันจะพับประมาณนี้นะครับเพราะว่าการเก็บเบาะของ Sienta นะฮะก็คือเก็บใต้เบาะแถวที่2นะฮะมันจะมุดลงไปใต้เบาะนะเวลาคุณเก็บเนี่ยคุณพับอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับคุณพับแค่นี้ไม่ได้นะฮะคุณต้อง พับตรงนี้ด้วยนี่นะครับยกเบาะตรงนี้ขึ้นมา พอยกเบาะมันขึ้นมาแล้วนะครับคุณก็ต้องมาดึงเชือกตรงนี้ดึงแล้วก็พับมันเก็บลงไปอย่างนี้ นี่นะฮะนี่คือการพับเก็บเบาะของ Sienta ซึ่งถามว่ามันลำบากมากไหมก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะแต่แค่มันต้องเดินวนรอบรถนิดหน่อยนะแต่ว่าเก็บเสร็จแล้วมันก็จะดูเรียบไปเลยนะครับมันก็จะมีแค่เป็นร่องประมาณนี้คือก็วางของก็ระวังหน่อยถ้าเป็นแบบของเหลวอย่างเงี้ยนะก็ระวังนิดนึงนะฮะมันจะหกนะครับเลอะเทอะในห้องโดยสารเนาะ นะครับการพับเบาะ Sienta ก็จะประมาณนี้นะฮะแต่ข้อดีของ Sienta จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเลยคือประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยกลัวลูกๆเวลาเปิดประตูไปกระแทกรถคันด้านข้างนะฮะ Sienta ก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้มาก็คือเปิดปุ๊บเป็นประตูสไลด์นะฮะพื้นที่การเปิดประตูก็จะไม่กว้างมากนะครับก็จะแคบๆหน่อยนะเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะฮะหรือว่าผู้สูงอายุนะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับ Toyota Sienta เนี่ยจะตอบโจทย์มากแล้วภายในด้านในของ Sienta ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเพราะรหัสรุ่น G เนี่ยมันไม่ได้ตัวท็อปไงถ้าตัวท็อปจะได้เป็นเบาะหนัง2สีนะอันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะนั่ง3แถวด้านหน้าก็จะเป็นแอร์ระบบ manual นะครับเครื่องเล่น CD MP3 นะพวงมาลัยไม่มี multifunction นะครับผมหน้าปัดหน้าจอ MID ก็จะไม่มีนะฮะในรหัสรุ่น G นะก็จะอยู่แค่บอก trip A trip B เลขไมล์เท่านั้นนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เกียร์ CVT บอกไปแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับ Toyota Sienta ราคาอยู่ที่ 540,000 บาท ปี 2018 เลขไมล์130,000นะฮะ สนใจก็ทักมาได้นะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูรุ่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้เจ้าตลาดเลยนะฮะ และปัจจุบันนี้ออกโมเดลใหม่มาแล้ว แล้วก็ยังมีตัวยกสูงขึ้นมาอีกก็คือ XL7 นะครับผม แต่ว่าเราจะพามาชมก่อนตัวใหม่นะนั่นก็คือเจ้า Ertiga นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1.4 ลิตรนะรหัสรุ่นของเขาคือ Dreza คือตัวท็อปสุดในกลุ่มของ Ertiga แล้วนะฮะนะย้อนกลับไปนะตอนปี 2018 นะ นะครับคันนี้ปีโมเดล 2015 นะอันนี้ปี 2015 นะครับ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 97,000 กิโลนะ คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ 1.4 ลิตร แรงม้าอยู่ที่ 95 แรงม้า แรงม้าไม่ถึง100นะ แรงม้า 95 แรงม้านะครับผม การดีไซน์ด้านหน้าของ Ertiga เนี่ยก็จะดูแบบถ้าชอบก็ชอบ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบอ่ะพูดตรงๆนะ ไฟหน้าก็จะเป็น multi reflector มีไฟตัดหมอก มีไฟ daytime running light นะครับ คือมันก็ให้มาครบแหละ ก็มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะ ในรุ่น Dreza นะฮะ ถ้ารุ่นปกติจะไม่มีนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เอาไว้ขับขี่ยามค่ำคืนออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ย มีหมอกลงฝุ่นเยอะฝนตกนะ ก็มีไฟตัดหมอกมาช่วยนะครับ ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กนะครับ เป็นสีดำปัดหน้าเงาขนาด 15 นิ้วนะฮะ ดูสวยงามมาก มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มือจับประตูเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะฮะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมนะครับ ส่วนด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายของ Ertiga เนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังนะฮะ แต่ว่าแผงกระจกนะฮะ แผงกระจกจะไม่มีไล่ฝ้านะครับ แผงกระจกไม่มีไล่ฝ้าสำหรับ Ertiga นะแต่ถ้าไอ้2ตัวนั้นน่ะ ถ้าเป็น Mobilio แล้วก็ Sienta เนี่ย ด้านหลังจะมีกระจกไล่ฝ้านะครับ แต่สำหรับ Ertiga จะไม่มีนะฮะ ตัดลดออปชันตรงนี้ไปนะ เพื่อทำราคานั่นเองนะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากก็มี parking sensor มาให้นะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับผม ฝาท้ายก็จะเป็นแบบกรธรรมดานะฮะ กร manual ไม่ใช่กรไฟฟ้านะครับ การพับเบาะของ Ertiga เนี่ยทำได้ดีที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะ ผมบอกเลยนะเพราะว่าเวลาเราพับเบาะไปเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นเรียบเลยนะเนี่ยถ้าคุณต้องการพื้นที่การขนของเยอะๆ Ertiga จะตอบโจทย์มาก นะครับนี่นะเนี่ยเวลาคุณพับเบาะไปเนี่ยเห็นป่ะคือมันจะเป็นพื้นเรียบไปเลยนะครับ จะแตกต่างไอ้2ตัวนั้นนะฮะ Sienta เนี่ยเวลาพับเบาะแถวที่ 3 จะมุดลงไปใช่ไหมจะมุดลงไปใต้เบาะแถว2ทีนี้พอเราเอาเบาะลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ไม่เท่ากันถูกต้องป่ะสำหรับ Mobilio ก็เช่นเดียวกันนะฮะ Mobilio เนี่ยเวลาพับเบาะไปเนี่ยเบาะแถว2เนี่ยเบาะแถว3นะมันจะพลิกขึ้นไปใช่ไหมพลิกขึ้นไปทำให้เสียพื้นที่การขนของถ้าต้องการขนที่มันมีขนาดใหญ่นะสำหรับ Ertiga เนี่ยพื้นที่การขนของจะเยอะที่สุดในกลุ่มนี้นะฮะคือสามารถที่จะพับเรียบไปเลยนะครับทั้งเบาะแถว2และแถว3นะครับการขนสัมภาระแรงต่างเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะจะทำได้ดีกว่านี่นะ มันจะกลายเป็นพื้นเรียบไปเลยเห็นไหม คือมันสะดวกสบายมากสำหรับท่านใดที่ต้องการรถเอาไว้ขนของที่ไม่อยากได้รถกระบะนะฮะErtiga เนี่ยตอบโจทย์มากนะครับ แต่ว่าอัตราการเร่งอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่านะฮะ ก็คือเครื่องยนต์มันขนาด 1.4 ลิตรแรงม้า 95 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ ซึ่งข้อดีเนี่ยถ้าพูดถึงข้อดีคือมันดูแลง่ายนะฮะมันราคาไม่สูงมากเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าซ่อมแซมต่างๆเนี่ยเกียร์ออโต้4 สปีดเนี่ยมันมีใช้มานานแล้วนะฮะอะไหล่ต่างๆมันหาง่ายนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ไม่เน้นขับเร็วนะฮะ เน้นขับเรื่อยๆ เน้นขับเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆนะฮะ ตามสไตล์รถครอบครัวขนาดเล็กนะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คันนี้ในส่วนของภายในนะครับ ก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างที่จะครบนะ ก็คือมีmultifunction เครื่องเล่น CD MP3 นะครับ ระบบแอร์ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ บิดปรับปกติยังไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะครับ ฟังก์ชันออปชันอะไรต่างๆก็ให้มาค่อนข้างครบ การตกแต่งภายในค่อนข้างดูหรูหรานะครับผม แผงข้างก็ตกแต่งลายไม้ เบาะเป็นเบาะผ้า 2 สี สีน้ำตาลเข้มๆเนาะ ส่วนแผงประตูที่พักแขนเนี่ยก็จะเป็นบุผ้านุ่มๆมานะฮะ ตรงนี้นะครับ วัสดุค่อนข้างโอเคนะครับผม ให้อะไรมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้ คันนี้เป็นสีม่วงนะฮะ ต้องพูดรายละเอียดก่อน คันนี้สีม่วงนะฮะ สีม่วงนะ ดูดีๆนะ ไม่ใช่สีดำนะ เป็นสีม่วงนะครับ เลขไมล์97,000 กิโลปี 2015 ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับสำหรับ Suzuki Ertiga นะฮะ ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ อย่างSienta ข้อดีของเขาคือประตูเป็นประตูสไลด์นะครับ เหมาะกับคนที่ไม่อยากได้ประตูแบบเปิดธรรมดา ซึ่งมันจะกินพื้นที่การเปิดขึ้นลงใช่ไหมอันนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนข้อด้อยของเขาก็คือเบาะที่พับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหนึ่งคือต้องมุดไปเบาะแถว 2 แล้วก็พับลงมาทำให้เสียพื้นที่กันตรงนั้นไปนะฮะ ส่วน Mobilio ข้อดีคือเครื่องแรงเครื่องแรงนะฮะอัตราการเร่งดีดีกว่าในกลุ่มนี้นะครับคือเครื่องแรงขับสนุกนะภายในฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะวัสดุการตกแต่งก็ดูด้อยๆหน่อยเพราะว่าเหมือนกับยกชุดของ Mobilio มาเลยอะนะประมาณนั้นก็ไม่ได้มีการออกแบบอะไรใหม่เนาะอันนี้คือ Mobilio นะฮะส่วน Ertiga ข้อดีของเขาคือภายในนะฮะการพับเบาะอะไรเนี่ยมันอเนกประสงค์มากนะครับการใช้งานต่างๆเนี่ยอาจจะตอบโจทย์หลาย ๆ ท่านนะครับแล้วก็วัสดุการตกแต่งภายในเนี่ยให้มาค่อนข้างดีนะครับส่วนข้อด้อยของเขาก็คือเครื่องยนต์เนี่ยมันยังแรงไม่ยังมันยังไปไม่สุดอะนะฮะเครื่องยนต์มันขนาดเล็กนะครับ 1.4 ลิตรแรงม้าไม่ถึง100เลย 95 แรงม้า เน้นขับเรื่อย ๆ แล้วกันเนาะคันนี้ไม่เน้นความเร็วมากนะฮะเพราะว่าเป็นรถครอบครัวนั่นแหละเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถมินิแวนอยู่นะฮะหรือว่ารถครอบครัว7ที่นั่งขนาดเล็กนะครับก็ลองโทรมาสอบถามได้ที่ 0901011019 นะฮะหรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับมาลองสัมผัสคันจริงได้ที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้กด Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ